ตอนนี้อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะ นี่นะ วันนี้ต้องเอาคอมมาทำแล้วนะฮะคราวที่แล้วเอามาจะมาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะฮะแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่าฮาร์ดดิสก์มันเร็วอยู่แล้วเนาะไม่ต้องเปลี่ยนเนาะแค่มาล้างเครื่องก็พอนะฮะ ตอนแรกเราคิดว่าฮาร์ดดิสก์มันช้าเนาะ เราก็เลยจะเอามาเปลี่ยนเป็น SSD อะไรเงี้ยปรากฏว่าเครื่องมันเป็น SSD อยู่แล้ว เนาะเปลี่ยนไปก็ไม่ดีขึ้น แสดงว่าเครื่องมันช้านะฮะ เครื่องนี้ใช้มาตั้งแต่โควิดเลยนะฮะเนี่ยโคตรทนเลยนะ6 ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ตอนที่ซื้อจากที่นี่นะฮะมือสองด้วยคิดดูแต่6 ปียังใช้โอเคเลย Acer นะฮะ ที่นี่มีหลายยี่ห้อเนาะเนี่ย สำหรับใครที่มีลูกๆเนาะจะเรียนมหาลัยหรือ เรียนม.ปลายจำเป็นต้องใช้คอมทำรายงานหรืออะไรเงี้ยมาดูได้นะเนี่ย อันนี้1,900ทั้งเซ็ตเลยฮะเนี่ย หรือว่าเฉพาะจอ ทั้งชุดเลยโอ้โหนี่นะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้นะ รีบมาดูนะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยมาลองพิจารณาได้นะฮะเพราะว่า อะไรที่ลดต้นทุนได้ก็ลดเนาะ เมื่อกี้เป็น workstation นะฮะก็คือว่าเป็น นี่ เนี่ยพวกเนี้ยทำรายงาน i5 นะฮะสบายๆเลยทำรายงานนะฮะ คิดว่าโอ้โห 2,900 นี่นะฮะ นี่ผมสแกนราคาให้ดูเลยนะมีกล้อง 2,900 บาท 2,500 บาทเนี่ยโน้ตบุ๊กนะฮะ เนาะ บางทีแบตอาจจะใช้ไม่ได้เนาะแต่ว่า ก็ต้องเสียบปลั๊กเนาะ ตัวเนี้ยตอนนั้นมาซื้อโควิดที่ตอนวัดเปิดอ่ะไอ้ปิดแล้วก็ไปซื้อที่บ้านอ่ะ6 ปีแล้วเนาะ
โอ้โหนานมาก
คิดดู 6 ปีแล้วคิดดูนะแบตบางทีแฟนเขาเอาไปใช้ที่งาน ยังใช้ได้เป็นชั่วโมงเลยนะแบตอ่ะ
ใช่
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ก็คือใช้ในรถอ่ะตอนขับรถมาทำงานผมขับแล้วเขาใช้อ่ะส่งเมลส่งอะไร
จ้ะ
ยังใช้ได้เป็นชั่วโมงนะเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะคิดดูแบตอ่ะ
พวกนี้มันแบบเดิมๆของเขาไง
ทนมากนะฮะคุ้มนะตอนนั้นผมรู้สึกผมจะซื้อ 6,000 กว่าบาทมั้ง 6,700 6,900 6,700 แถวเนี้ย
6,900ถ้าจำไม่ผิดใช่
i7 ด้วย i เท่าไหร่ i5 มั้ง
อ่าไอห้า
เนาะตอนนั้นเนาะ เนี่ยนะฮะใครที่เนี่ย i3 ใครที่มีลูกเรียนขึ้นม.ปลายจะต้องใช้คอมทำรายงานหรืออะไรเนี่ยแทนที่จะซื้อของใหม่เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ของใหม่เนี่ย i3 ไม่มีแล้วเนาะต้องยอมรับเนาะ ที่ช็อปใหม่ๆอ่ะ ใช่ช็อปใหม่ๆอ่ะเขาอาจจะไม่มี i3 แต่ว่าเขาจะมีพวก i สูงๆนะ i9 i อะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นใหม่ซึ่ง
ใช่
20,000 up เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเด็กๆใช้ทำงานเนี่ย i5 มันก็พอแล้ว i3 ก็เหลือเฟือแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเข้าใจนะสเปคของมือหนึ่งเนี่ยบางทีมัน up ไปปุ๊บเราก็ต้องจ่ายเงิน 20,000 30,000 แหละ ซึ่งจะได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเงินนะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะเรามาดูอย่างนี้ก่อนได้เนี่ย i7 เนี่ย 6,900 ไหม i7 ในตลาดเนี่ยผมว่าเซตนี้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ 20,000 นะหมื่นกว่า น่าจะขยับเกือบ 20,000 นะเนาะ
ใช่
ถ้าของใหม่นะพูดถึงของใหม่นะ
ของใหม่ก็ต้อง20,000อยู่แล้วถ้าประกอบใหม่อ่ะ
ใช่
จะอยู่หรือเปล่า20,000
นะอันนี้ 6,900 เองนะฮะถือว่าก็สามารถ save เงินไปได้3เท่านะ เนี่ย 5,500 เนาะ เนี่ยนะฮะ ก็คืออันนี้คือทุกอย่างครบแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช้พร้อมใช้งานเลย
ใช้งานเลย
อยู่ที่ว่า
เชื่อม Wi-Fi อะไรได้เชื่อมได้
อยู่ที่ว่าถ้าเกิดอยากจะไปเพิ่มอะไรค่อยอัพเอาอัพแรมอัพอะไร
เพิ่มได้
ตามสเปคให้อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยเขาเขียนไว้เลยแรม16นะ SSD 256ถ้าคุณอยากเพิ่มอะไรคุณจะไปเพิ่มตามรายการเอาเพิ่มแรมเพิ่มอะไรเอาแล้วกันนะ จอเนี่ย
อัพการ์ดจออัพอะไรได้
อัพ SSD นะ หรือคุณไปใส่ external internal อะไรเรื่องของคุณนะ แต่ก็เอาไปใช้งานได้ก่อนเนาะ
แบบเป็น all in one ก็มี
ใช่ all in one ก็มี
ตัวกลาง
อ๋อนี่เหรออ๋อ 4,500 นะ
ตัวกลางครับ
ตัวนี้เหรอ เนี่ย all in one ฮะหลายคนยังไม่เข้าใจนะ all in one คืออะไรก็คือมีจออันเดียวข้างในคอมพิวเตอร์อยู่ในนี้เลย แล้วก็มีคีย์บอร์ดมีเมาส์แค่นี้เองนะก็คือ all in one นะโอ้โหเนี่ย ทำไม่ขยายเส้นตาย <laughs> ดูอินเทอร์เน็ตได้ด้วย นี่ all in one นะก็คือไม่มีกล่องเงี้ยหลายคนไม่เข้าใจเนาะ all in one คือบ้านผมก็มีตัวหนึ่งนะ all in one ตัวหนึ่งก็มี Notebook ผมมาซื้อที่นี่รู้สึกจะ3ตัวเลยมั้งให้ลูกชายยังใช้เขาก่อนทำเพลงสบายเลย ใช้ i9 มั้ง i9 i7 ไม่รู้ อยู่ใช้ที่มหาลัยนะฮะก็2 ปีแล้วอะ3 ปีแล้วตั้งแต่เข้ามหาลัยก็ยังใช้อยู่เลย นะบอกถามเขาว่าเป็นไงบ้างเขาบอกเร็วอยู่เร็วเร็วโอเคนะวันนั้นหอบกลับมาทำเพลงที่บ้านนะ
ส่วนมากเครื่องใช้มือเดียวก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่โปรแกรมทำเพลงเรียบร้อยเลยนะฮะ ต่างจังหวัดมีส่งนะที่นี่เนาะ ต่างจังหวัดส่งให้เก็บเงินปลายทางเลยมีป่ะ
ได้เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
ยังมีเก็บเงินปลายทาง
ใช่
ต่างจังหวัดก็ถ้าเกิดใครสามารถติดต่อเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้หมดแหละใต้คลิปผมมีหมดนะฮะ แต่จริงๆ search ก็เจอแล้วสมัยนี้เนาะ AD Com เนี่ยเจอแล้ววัดสวนแก้วเพราะผมทำมาหลายคลิปแล้วนะจะเจอนะฮะ เกมก็มีอะไรวะ 3,500 นะฮะ นี่ ถึงได้บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนมาดูเนาะเพราะว่าลูกเขาเข้ามหาลัย เนาะก็เลยมาดูก่อนว่าดูให้รู้ว่าเนาะสเปคอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย 2,900 เองนะ อะไร Celeron นะCeleron ก็ต่ำกว่าไอ้ Pentium หน่อยนะเป็น i นะเนี่ย i7 เนาะอันนี้ i7 5,500 นะ เนาะ คือถ้าเกิดรุ่นใหม่สมัยเนี้ยจริงๆพวกนี้มันตกรุ่น i5 มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ เนาะเพราะรุ่นใหม่มันเป็น i11 ไปแล้วมั้ง i11 i13 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ตาม เนาะแต่ว่ารุ่นใหม่คุณก็ต้องอัพไป อย่างว่า i11 เนี่ยก็ต้อง 30,000 อ่ะนะ20,000เกือบ 30,000 นะแต่ถ้าเกิดจริงๆเรามาใช้ i พวกนี้มันเหลือเฟืออยู่แล้ว i7 เนี่ย นะมันเร็วเหลือเพียงพออยู่แล้วเนาะ สำหรับการทำงานนะ ถ้าไม่เอาไป cast เร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะไป cast เกมหรือต้องใช้ความละเอียด แรงๆอย่างเงี้ยเนาะ นะนี่ก็เอามาให้เขาล้างเครื่องนะแล้วลงโปรแกรมให้หน่อยเนาะสบายๆ อุปกรณ์เขาก็มีนะฮะนี่ตรงนี้ เนาะอยู่ที่วัดสวนแก้วนะเขาเปิดทุกวันนะ นี่นะฮะ มีหลายร้านอยู่นะแต่ว่าเขาเปิดทุกวันมีเฟอร์นิเจอร์ไม้เนาะ คือที่เนี่ยเขาเปิดทุกวันนะฮะนี่ มีร้านทั่วไปนะแต่ที่ผมรู้จักผมมาใช้บริการที่นี่นะฮะ AD Com เนาะแต่จริงมีหลายร้านนะเนี่ย มาเลือกได้นะฮะบางทีถ้าเกิดชอบตรงนี้ก็มาเอาตรงนี้ได้นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เดินเข้ามาเลย ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วค้นมาเลยนะฮะ ค้นมานะ นี่นะฮะ อันนี้โหนี่ยังจอเบอเริ่มเลยว่ะ เนี่ย จอกี่นิ้วไม่รู้นี่ จอ โอ้โห Gen อะไรไม่รู้อะ5 Gen 11จอนะจอโคตรใหญ่เลยนะฮะจอเริ่มเลย จอใหญ่มาก นี่นะฮะ คือ Notebook ก็ดีเป็นทางเลือก All in one ก็ดีนะอยู่ที่บ้านนะตั้งใช้ที่บ้านหรือจะเป็นเดสก์ท็อปนะ มีทุกอย่างเนาะ Notebook ก็ดีหน่อยพกพาได้ นะ เนี่ยอย่างเงี้ย All in one จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยก็เขียนว่า All in one เนี่ย จอใหญ่คือจะมีมันจะมีอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะก็คือว่ามีเนี่ยมีฮาร์ดดิสก์ All in one เนี่ยก็คือมีจอเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นฮาร์ดดิสก์เป็นทุกอย่างอยู่เนี้ยก็คือเป็นเหมือน CPU ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดสก์ท็อปเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะก็คือมี CPU อันนึงมีจออันนึง เนาะ ก็ดีดีคนละอย่างนะฮะอันนี้มันก็สะดวกดีนะมีคีย์บอร์ดมีอะไรทีเดียวแต่พังก็พังเลย แต่จริงซ่อมได้เนาะเอ๊ะอย่างพวก All in one เนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหานี่มันซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้ค่ะ
ซ่อมได้ใช่ไหม
ซ่อมได้เหมือนกันแต่อย่าให้แตกแค่นั้นเอง
แต่ ต้องยกจอมา
ใช่ค่ะ
คือมันเป็น CPU อยู่ข้างในข้างในจอเฉยๆแล้วก็แกะได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ แกะได้ค่ะแล้วก็เปิดฝาหลังได้เลย
อ๋อ ไม่ใช่ว่าพังแล้วพังเลย
ไม่ค่ะซ่อมได้แต่ว่าอย่าให้แตกแล้วกัน
ยังเข้าใจว่า CPU นี้ยก CPU มาอย่างเดียวแต่ว่า
ได้
All in one
แล้วก็ยกตัวจอมา
ก็ยก All in one มาอ๋อนี่นะฮะ ก็คือยกตัวนี้มาเนาะซ่อมได้นะเนี่ยมันคือตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็น CPU เนี่ยเราก็ยก CPU มาอย่างเดียวที่เขาเอาจอที่นี่นะ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เนาะเนี่ยเขาก็เปิดดูนะเนี่ย ชัดนะอยู่นะ เนี่ย ผมว่าชัดอยู่นะ อันนี้อยู่ชั้น1นะชั้น2ก็มีอีกนะฮะ นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมชั้น2ดีไหม อ่ะ นะฮะเดี๋ยวโอเค แล้วก็เดี๋ยว <coughs> ทำเสร็จมาเจอนะเดี๋ยวผมไปเดินเล่นก่อน เนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะ เปิดทุกวันเนาะ ขายทุกวันนะขายทุกวันวันนี้ผมมาวันพุธนะสบายๆเนาะ เนี่ย AD Com นะเดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะใครสนใจโทรมาคุยกับเขาได้เลยนะ รายละเอียดนะฮะมีเก็บเงินปลายทางส่งของเก็บเงินปลายทาง